สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ เจอกันอีกแล้วตอนเที่ยงนะคะ วันนี้มาส่งพลังงานดีๆให้กับคุณนะคะ ในหัวข้อนี้ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้หรือไลฟ์สดนี้นะคะ อาจจะตั้งใจก็ดีหรือบังเอิญก็ดีเดี๋ยวเรามารับคำทำนายดีๆด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะ มารับพลังงานดีๆได้เลยในหัวข้อพิเศษนะคะ ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ในวันนี้นะคะ มีอะไรที่เราต้องรู้ต้องได้ยินต้องได้ฟังหรือเปล่านะคะ เจอกันยามเที่ยงเสียงชัดเจนภาพชัดเจนนะคะ พิมพ์111ให้หน่อยนะคะ พิมพ์111ให้หน่อยนะคะ วันนี้ลงบ้านแดงมาบ้านฟ้าต่อมาพร้อมกับโปรพิเศษดูดวงครอบจักรวาลสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูรีบมาจองนะคะ โปรนี้เปิดถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นคุณสามารถจองไว้ได้ยังไม่ได้ดูก็ไม่เป็นไรนะคะ จองไว้ได้โปรตามกำลังทรัพย์ไม่ฟรีค่าครูไม่มีขั้นต่ำโอนมาเท่าไหร่ดูดวงให้แบบไม่ลดสเปคไม่ลดคุณภาพนะคะ จองวันนี้นะคะ ก็รับคำทำนายไม่เกิน2วันนะคะสำหรับคนที่รู้สึกว่าอยากหาคำตอบให้ชีวิตนะคะ โปรนี้ใบเตยดูให้7ด้านเลยทั้งพลังชีวิตนะคะ การงานการเงิน โชคลาภสุขภาพความรักนะคะ จุดเปลี่ยนหรือพลังหนุนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือท่านใดองค์ใดนะคะ อันนี้ก็ดูให้นะคะทริคเสริมดวงเฉพาะบุคคลอีก ก็สามารถที่จะมาจองคิวได้เลยนะคะ พิมพ์ว่าครอบจักรวาลในไลฟ์หรือว่าในแชทก็ได้นะคะ เดี๋ยวใบเตยจะทักแล้วก็ส่งรายละเอียดไปให้คุณนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้เรามาในหัวข้อพิเศษข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณผู้ที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ ต้องได้ยินต้องได้ฟังอะไรเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขอเช็คพลังงานของคนที่อยู่ในไลฟ์นี้ก่อนนะคะ ตามมาค่ะอุ้ยพี่สำเนียงน่ารักมากเลย มาดูว่าพลังงานจะสอดคล้องกันไหม พลังงานของเราที่อยู่ในไลฟ์นี้กับไลฟ์ที่ผ่านมาพลังงานจะสอดคล้องกันไหมนะคะ พี่สำเนียง ดูว่าไพ่เขาจะบอกอะไรเราหรือเปล่า ขอดูพลังงานของเราตอนนี้ซิว่าเป็นยังไง3ใบนะคะ มาแป๊บแป๊บเด้อมาแป๊บแป๊บ ใบแรกมาแล้ว เจอกันทุกวันนะคะ บางวันอาจจะไม่ได้ไลฟ์ก็ไม่เป็นไรนะคะ รับพลังงานดีๆได้เลย ช่วงนี้ก็จะลงคลิปที่ช่อง Baitoey Kanjana2324 The Real ไว้ บ่อยอยู่พอสมควรนะอู้อีกแล้วไพ่เหรียญอีกแล้วอะจองแล้วอู้พี่สำเนียงได้ดูหรือยังอะใบเตยส่งคำทำนายให้หรือยังถ้ายังไม่ส่งทักหาใบเตยเลยนะ นี่3เหรียญ และ The Empress และ Emperor อันนี้ก็คือไพ่ของความรู้สึกที่แบบเป็นพลังงานของความมั่นคง อุดมสมบูรณ์นะไพ่จักรพรรดิและจักรพรรดินีสวัสดีค่ะอุ้ยพลังงานวันนี้ดีไพ่เหรียญอีกแล้วอ่ะ เนี่ยเข้าข้างตัวเองแล้วหนึ่งว่าแบบฉันจะต้องมีโชคไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งพี่สุภาพรสวัสดีค่ะเฮ้ยฉันจะต้องมีโชคไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งแต่จริงๆเนี่ยถ้าสามเหรียญขึ้นมามันก็จะเป็นโชคจากความสามารถโชคหรือเงินจาก connection จากความสามารถจากไอเดียจากการติดต่อสื่อสารจากการพูด เป็นช่วงก่อร่างสร้างตัว นะก่อร่างสร้างตัวก่อร่างสร้างเงินนะคะให้มันงอกเงยงอกงามนะเห็นไหมไพ่ใบนี้มันเหมือนเขากำลังสร้างเจดีย์นะคะเจดีย์เนี้ยก็จะมีการวางโครงสร้างใช่ไหมคะแล้วเขาก็จะเริ่มสร้างเช่นชีวิตของเราตอนนี้อยู่ในจุดที่กำลังก่อร่างสร้างตัวนะคะชีวิตเริ่มมีมูลค่าแบบสูงมากอะไรโอ้พี่สำเนียงยังไม่ได้รับคำทำนายหรือโอเคน้องจะรีบส่งให้นะบัตรนาวนะคะหลังจากลงไลฟ์เดี๋ยวจะส่งคำทำนายให้นะคะเอาข่อยก็ว่าแม่นข่อยส่งให้เอื่อยข่อยเลยเด้นึกว่าตัวเองส่งคำทำนายแสดงว่าเดจาวูนะเนี่ยเดจาวูโอเคอันนี้คือก่อร่างสร้างตัวพร้อมที่จะเติบโตเป็นเจดีย์ที่แบบว่าสวยงามให้คนไปสักการะบูชานะคะอันนี้คือพลังงานดีแล้วก็ The Empress ก็คือการให้กำเนิดแล้วก็ใบนี้ก็จะเป็นเรื่องของผู้กุมอำนาจก็คือ power หรือพลังของผู้หลักผู้ใหญ่หรือความมั่นคงในชีวิตของเรานั่นแหละอาจจะมีคนที่เกิดวันจันทร์วันศุกร์ธาตุดินพฤษภมังกรกาลหรือเมษนะคะหรือมีนหรือกรกฎหรือพิจิก หรือพลังเอาธาตุดินชัดเจนแล้วก็ธาตุน้ำธาตุไฟมาประปรายนะทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วเราเนี่ยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยากจะบอกอะไรเราไหมนะคะเราก็จะมาประมาณนี้นะหัวข้อนี้ หายใจก่อน <laughs> พูดเร็วไปนะ หายใจก่อนหายใจก่อน แต่ช่วงนี้ไพ่เหรียญขึ้นเยอะ เข้าข้างตัวเองแล้วหนึ่งนะคะว่าฉันจะต้องมีอะไรดีๆเข้ามาแน่ๆเลยนะ มันก็ต้องมีแหละใช่ไหมเหรียญขึ้นเยอะขนาดนี้ อู้เห็นไหม ใบเตยบอกแล้วว่าใบเตยไม่ได้พูดเล่นนะคะเหรียญมาบ่อยจริงๆเฮ้ยยังไงอะไรนะคะไพ่นี้คือวิถีที่ชำนาญ8เหรียญเงินที่มาจากความสามารถเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงเงินที่มันมาจากความขยันหมั่นเพียร โอเคไหมมานะเนี่ย3เหรียญและ8เหรียญวิถีของคนจะรวยคือคนขยันนะคะ เนี่ย ทำอะไรก็ได้แบบนั้น judgment นะคะ แล้วก็ทางเลือกที่ยากลำบากอุ๊ยเส้นทางรวยนี้อาจจะไม่ได้ง่ายนะคะอาจจะลำบากนิดนึงแต่ก็ไม่เกินความสามารถของคุณนะ นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่ายังไง คุณทำอะไรคุณก็จะได้แบบนั้นคุณคิดอะไรคุณก็จะได้แบบนั้นมันเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมคำว่ากรรมในที่นี้ก็คือการกระทำที่เราได้ทำนั่นแหละไม่ใช่กรรมอะไรที่มันเป็นกรรมแบบวิบากกรรมน่ากลัวนะแต่มันเป็นกรรมที่เกิดจากการกระทำของเราเราทำอะไรเราได้แบบนั้นเราขยันสร้างเราขยันหา ก็ไม่เกินกำลังของคุณหรอกที่คุณจะเป็นเศรษฐีคนใหม่ของวงตระกูล มันบ่เกินความสามารถเจ้าดอกอารมณ์ประมาณนี้ไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าอันคันอยากรวยก็ให้ขยันหาเงินเด้ออยู่ซื่อๆบ่ได้เด้เงินต้องเฮ็ดต้องสร้างต้องทำก็คือจังเฮาสิสร้างเจดีย์นี่แหละเนาะ นี่เจดีย์มันสิแล้วบ่คันเฮาบ่เฮ็ดมันไม่เสร็จใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันต้องเริ่มหนึ่งคุณจะต้องมีแบบแปลนในหัวของคุณก่อนถูกต้องไหมคะจะสร้างเจดีย์เนี่ยมีแบบมีแปลนที่จะสร้างมีพิมพ์เขียวที่จะสร้างทีนี้ก็ต้องไปหาวัสดุอุปกรณ์มาเริ่มสร้างมีโครงสร้างก่อนแล้วก็ค่อยๆเริ่มสร้างเนี่ยชีวิตของเราก็เหมือนกันเนี่ยเห็นไหม คนเนี้ย นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าอยากรวยอยากมีก็ต้องเริ่มที่จะทำอะไรสักอย่างได้แล้วแล้วทีเนี้ยคำว่าทางเลือกที่ยากลำบากมันอาจจะไม่ได้ง่ายหรอกนะการที่คุณจะเป็นเศรษฐีหรือเป็นคนมีเงินมันก็ต้องเริ่มจากการที่คุณคือไม่ได้ทำอย่างเดียวหรือไม่ได้อยู่บนเส้นทางเดิมโอเคไหมคะเราจะไปกทมแต่เรายังอยู่เส้นทางที่มันจะไปอีกจังหวัดหนึ่งมันก็ไม่ถึงกทมสักทีโอเคไหมเพราะฉะนั้นต้องอยู่ในเส้นทางที่มันถูกต้องอะเนาะไหนดูซิ ข่อยก็เริ่มเว้าเปรียบเทียบเปรียบไปไกลแล้วเด้บัดนี้ The Moon พลังแห่งผู้นำนะ ไพ่ใบนี้คล้ายๆกับ สำรับที่ไม่ใช่คล้ายๆกับ ที่ใบเตยเปิดใน YouTube อ่ะในบ้านแดงเนี่ย เริ่มด้วยความตั้งใจทำเถอะนะอะไรที่ยังไม่ได้ทำรีบสานต่อหรือรีบลงมือทำได้แล้วไม่ต้องกลัวไม่สำเร็จนะคะความสำเร็จอยู่ใกล้แค่เอื้อมนะคะโอกาสดีๆการสร้างความมั่นคงเนี่ยอยู่ใกล้แค่เอื้อมไม่ไกลเกินความสามารถของคุณเลยอันนี้ก็คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกนะ ทำเถอะเนี่ยอู้ตายแล้วนี่แหละ10 เหรียญนี่ นะคะความอุดมสมบูรณ์ความเหลือเฟือเหลืออยู่เหลือกินมรดกตกทอดเงินก้อนเงินถุงเงินถังเงินที่จะมาเป็นก้อนๆเงินที่มันจะมาเป็นกอบเป็นกำเงินที่มัน มาจากความขยันหมั่นเพียรจากการสร้างจากการหาจากการเก็บหอมรอมริบของเรามันเป็นไปได้หมด คุณอย่าไปดูหมิ่นดูแคลนตัวเองนะว่าคุณไม่มีความสามารถความสามารถของคุณเกินค่ะเกินไปอีกเกินเบอร์ไปอีกนะเพราะฉะนั้นวันนี้คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อก็คือจริงๆต้องบอกว่ามันอยู่ในช่วงก่อร่างสร้างตัวคุณอยากจะทำอะไรคุณทำเลยคุณลงมือเลยคุณไม่ต้องกลัวคุณแพ้หรือไม่สำเร็จนะมันมีโอกาสที่คุณจะสำเร็จสูงมากเลยนะคะโอกาสทางการงานโอกาสทางการเงินหรือการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวนะคะหรือเป้าหมายคุณอยากจะมีบ้านหลังละเท่าไหร่คุณอยากจะมีรถกี่คันคุณอยากจะมีเงินเก็บในบัญชีเท่าไหร่ไม่เกินความสามารถของคุณนี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อกับคุณนะคะแล้วไพ่วันนี้ไพ่เหรียญมาดีมาก3เหรียญ10เหรียญ8เหรียญอันนี้คือเลิศแล้วนะถ้าเปิดออกมาดูพื้นดวงแล้วได้ไพ่แบบนี้คือไพ่วิถีของคนที่แบบรวยด้วยลำแข้งนะจ๊ะรวยด้วยน้ำพักน้ำแรงรวยด้วยความขยันรวยจากความสามารถแล้วก็มี connection ดีด้วยนะอันนี้ก็คือสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อกับคุณในวันนี้นะคะสำหรับคนที่เข้ามาฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยจริตตรงกันกับแม่หมอจังเลยพิมพ์10 10 10นะคะแม่หมอจะลงไลฟ์แล้วนะพูดแบบยังไม่ได้หายใจหายคอกันเลยทีเดียวนะคะโอเค แล้วก็คนที่ยังไม่ได้จองโปรครอบจักรวาลรีบมาจองนะคะ ทักมาเลยพิมพ์ว่าครอบจักรวาลนะคะ มาดูแนวทางนะมาดูว่าปี 69 เราจะเป็นยังไงจะปัวจะปังหรือเปล่า หรือว่าวิถีชีวิตของเรามันจะเป็นแบบไหนนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางได้ แล้วก็คนที่อยากได้เครื่องรางเสริมดวงนะคะ ก็ทักมาถามได้ว่าดวงนี้เกิดวันนี้วันนี้นะคะ เหมาะกับเครื่องรางประเภทไหน เสริมดวงอย่างไรนะคะ แต่หลักๆ ตอนนี้ใบเตยมีใบมะกอกนะคะ แหวนใบมะกอก แล้วก็ Evil Eye ปัดเป่าพลังงานลบอยู่นะคะสำหรับคนที่สนใจก็ทักหาได้ แล้วก็เกลือล้างพลังงานนะคะ จะเป็นเกลือชมพูแล้วก็เกลือทะเลสำหรับคนที่รู้สึกว่าจิตตกพลังงานตกอะไรอย่างนี้อยากเคลียร์พลังงานก็ทักได้นะคะ โอเค วันนี้ลงไลฟ์แล้วนะคะ ขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังหวังว่าคลิปนี้ไลฟ์สดนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณ แล้วก็รีบมาจองคิวกันเยอะๆนะคะ โปรครอบจักรวาลเปิดถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้น โปรนี้เปิดปีละครั้งนะคะ ปีที่แล้วเปิด 2 ครั้งอยู่ เปิดรอบเก็บตกรอบหนึ่งกลางปีนะคะ ก็ถือว่าได้รับผลตอบรับดีมากเลยนะคะ มีเพื่อนๆมาจองคิวดูดวงเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวโปรบุญกรรมทางออกเดี๋ยวเดือนหน้าจะเปิด นะโปรนี้เป็นโปรอีกแบบหนึ่งคนละ feel กันคนละ feel คนละเวอร์ชันกันเดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงติดตามได้ กับช่องทางนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอบคุณมากที่รับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจอย่างล้นหลามนะคะ ขอบคุณพี่สำเนียงเดี๋ยวใบเตยลงไลฟ์ใบเตยส่งคำทำนายให้นะคะ ขอบคุณมากใครที่จองมาแล้ว ยังไม่ได้รับคำทำนายก็รีบทักหาได้เลยนะคะ ทักได้นะคะ แม่หมออาจจะแบบตอบช้าตกหล่น เพราะว่าน่าจะเกิน100คิวแล้วมั้งตอนเนี้ยนะ ก็ทยอยตอบอยู่ ส่วนใหญ่ก็จะตอบช่วงหลังเลิกงานไปหรือพักเที่ยงไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ